Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2023 ซีรีส์ ความสัมพันธ์อันไร้ขีดจำกัด วันที่ 11 แขกของพวกคนบาป พระเยซูทรงเป็นแขกของเหล่าคนบาป พระองค์ทำให้ผู้คนในยุคสมัยนั้นของพระองค์ต้องหวาดหวั่นด้วยวิธีที่พระองค์รักผู้คน ไม่เพียงแต่พระเยซูจะไม่หลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมกับพวกคนบาป แต่พระองค์ยังออกแสวงหาพวกเขา และพระองค์ก็ใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขา และเมื่อผู้คนบ่นตำหนิว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป พระเยซูก็ตรัสตอบว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด ในลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 5 ถึง 10 เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูซักเคียสแล้วตรัสกับเขาว่า ซักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่า ท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนซักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมา ก็ยอมคืนให้เขา4 เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหา และช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด หลายครั้งเหลือเกินที่คนบาปประเภทเดียวที่คริสเตียนรู้สึกดีที่ได้คบหาด้วยก็คือ คนที่เราคาดว่า เขาจะไม่ทำบาปอีกต่อไป แต่คนบาปทุกคนต่างหากที่เป็นจุดมุ่งหมายของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ไม่มีความหวังอื่นใดสำหรับเรา นอกจากพระผู้ช่วยให้รอด ผู้เสด็จมาเป็นแขกของคนบาป และถ้านั่นคือวิธีที่พระเยซูทรงใช้ในพันธกิจของพระองค์ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำเช่นนั้นไม่ใช่หรือ ไม่มีคนบาปคนไหนที่จะดีไปกว่าอีกคน ทุกคนล้วนบาป เพียงแต่เราบาปแตกต่างกัน แต่ขอบคุณพระเจ้า ที่มีคนบาปบางคนได้รับการอภัย พระบุตรของพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้ารอ จนกว่าคนบาปจะหยุดทำบาปก่อนที่พระองค์จะรักพวกเขา พระเยซูไม่ได้รอให้พวกเขาเปลี่ยนชีวิต ก่อนที่จะเสด็จลงมาสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเรา ในยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 14 บอกว่า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา และนี่คือคำท้าทายที่มาถึงเราทุกคน ผู้เป็นคริสเตียนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ด้วยเช่นกัน มีใครบ้างที่เรานึกถึง มีใครบ้างที่กำลังเผชิญปัญหาในชีวิตอยู่ ใครบ้างที่เราจะเอื้อมมือออกไป ช่วยเหลือพวกเขาได้ผ่านทั้งทางคำหนุนน้ำใจ หรือการกระทำ อาจยังไม่จำเป็นต้องทำเพื่อเปลี่ยนความเชื่อ หรือเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา แต่เราพร้อมหรือไม่ที่จะอยู่กับพวกเขาด้วยความรักและเมตตา ลองใช้เวลาในวันนี้เพื่อใคร่ครวญและอธิษฐานกับพระเจ้า ว่าเราในฐานะคนบาปที่ได้รับการอภัยแล้ว จะมีส่วนในการออกไป และเป็นแขกของคนบาปในโลกนี้ได้อย่างไร ในลูกาบทที่ 7 ข้อที่ 36 ถึง 48 มีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปรับประทานอาหารกับเขา พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบ้านของฟาริสีคนนั้น แล้วเอนพระกายที่โต๊ะอาหาร นี่แน่ มีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นซึ่งเป็นคนบาป เมื่อรู้ว่าพระองค์กำลังเสวยอาหารอยู่ในบ้านของฟาริสีคนนั้น นางจึงนำผอบน้ำมันหอมมา ยืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์ แล้วร้องไห้น้ำตานองเปียกพระบาท นางจึงใช้ผมเช็ด จูบพระบาทของพระองค์ แล้วเอาน้ำมันชโลม ฟาริสีคนที่เชิญพระองค์มา เมื่อเห็นแล้วก็นึกในใจว่า ถ้าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะ ก็น่าจะรู้ว่า ผู้หญิงที่แตะต้องตัวของท่านเป็นใคร และเป็นคนอย่างไร เพราะนางเป็นคนบาป พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ซีโมน เรามีอะไรจะบอกท่าน เขาทูลว่า ท่านอาจารย์ เชิญพูดไปเถิด พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้2 คน คนหนึ่งเป็นหนี้เงิน500เดนาริอัน อีกคนหนึ่งเป็นหนี้50 เมื่อเขาไม่สามารถใช้หนี้ได้ ท่านจึงยกหนี้ให้เขาทั้งสองคน ในสองคนนั้นคนไหนจะรักนายมากกว่า ซีโมนจึงทูลว่า ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่นายยกหนี้ให้มาก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านตัดสินได้ถูกต้อง พระองค์จึงทรงเหลียวหลังดูหญิงคนนั้น แล้วตรัสกับซีโมนว่า ท่านเห็นหญิงคนนี้ใช่ไหม เมื่อเราเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เรา แต่นางเอาน้ำตาล้างเท้าของเรา และเอาผมของนางเช็ด ท่านไม่ได้จูบเรา แต่หญิงคนนี้ไม่ได้หยุดจูบเท้าของเราเลย นับตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้เอาน้ำมันมาชโลมศีรษะของเรา แต่นางเอาน้ำมันหอมมาชโลมเท้าของเรา เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าบาปต่างๆของนาง ซึ่งมีมากมายนั้น ได้รับการยกโทษแล้ว เพราะนางรักมาก แต่คนที่ได้รับการยกโทษน้อย ก็รักน้อย พระองค์จึงตรัสกับนางว่า บาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจะเลียนแบบพระเยซู และมีส่วนในการออกไปเป็นแขกของคนบาปในโลกนี้ได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เรารักพระองค์ เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรักคนบาปอย่างเรา เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงประทานเสรีภาพให้กับเรา ทรงรักและเหยียดออกเพื่อเรา แม้ขณะที่เรายังเป็นคนบาปและเป็นศัตรูกับพระองค์ เขาทรงนำเราให้ได้ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อคนบาปเช่นเดียวกับที่พระเยซูทรงทำ ขออย่าให้เรามีหัวใจอย่างฟาริสี แต่จะมีหัวใจอย่างพระคริสต์และดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน